การกลับมายัง Hunter's Dream ในแต่ละครั้งเราจะได้พบกับดอลเสมอ แต่เกมันนั้นกลับหายไปเป็นช่วงๆ ทว่าทุกครั้งที่เขากลับมาจะมีข้อมูลและคำแนะนำให้เราเสมอ โดยถึงตอนนี้สิ่งที่เกมันบอกกับเรานะครับมีหลักๆอยู่สองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือค่ำคืนแห่งการล่าครั้งนี้จะกินระยะเวลาอีกนาน เพราะว่าพระจันทร์นั้นอยู่ใกล้โลก เหล่าสัตว์ร้ายที่เหิมเกริม ถ้าพวกมันพยายามจะทำลายจิตวิญญาณของนายแล้วก็จงตามหา Holy Chalice ถ้วยศักดิ์สิทธิ์ที่นักล่าทุกคนนั้นมีไว้ในครอบครอง ถ้วยศักดิ์สิทธิ์นี้เองที่จะเปิดทางสู่สุสานของพระเจ้า ซึ่งเป็นที่ที่ฮันเตอร์ทุกคนนั้นต่างมารวมกัน ทว่าถ้วยศักดิ์สิทธิ์เกือบทั้งหมดถูกเก็บเอาไว้ลึกลงไปใต้ดินในสุสานของพระเจ้า มีถ้วยเพียงไม่กี่อันเท่านั้นที่หลุดออกมาและถูกพบบนพื้นโลก แต่อย่างไรก็ตามมันได้สูญหายตกไปสู่มือของเหล่ามนุษย์อีกครั้ง ซึ่งถ้าตำนานเป็นจริง ถ้วยศักดิ์สิทธิ์อันนึงได้ถูกพบเข้าและมันได้รับการสักการะบูชาโดยชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆในหุบเขา ทว่าตั้งแต่บัดนั้นมาหมู่บ้านก็ตกอยู่ในความอลหม่านวุ่นวาย เมืองถูกเผาและถูกทอดทิ้งเอาไว้เพราะความกลัวโรคระบาด หมู่บ้านนั้นตอนนี้ได้กลายเป็นเสมือนบ้านของสัตว์ร้าย ซึ่งอีกในหนึ่งก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับนักล่าทุกคน
Yet the town is in disarray. It was burned and abandoned for fear of the scourge. Home now only to beasts. The perfect place for a hunter, wouldn't you say? One of the holy chalices is worshipped in the Valley Hamlet, a town of beasts. The perfect place for a hunter.
เรื่องที่สองคือหลังจากที่เราสังหารวีก้าอามิเลีย เกมันจะให้ข้อมูลเรื่องเวิร์กช็อปในยุคสมัยที่ลุดวิกนั้นยังอยู่ Healing Church นั้นเป็นผู้ปกป้องและดูแลเหล่าคณะนักล่า อีกทั้งภายใน Healing Church มีเวิร์กช็อปพิเศษเฉพาะที่เอาไว้ให้พวกเขาช่วยกันสร้างและออกแบบอาวุธมากมาย ทว่าตอนนี้เหล่าวุฒิสมาชิกแห่ง Healing Church ส่วนใหญ่นั้นแทบไม่นึกถึงพวกฮันเตอร์อีกแล้ว ยังไงก็ตามพวกเขายังมีข้อเสนอมากมายให้กับเรา และอย่าลืมใส่ใจสิ่งที่บรรพบุรุษของเรานั้นพร่ำสอนด้วย โดยจงขึ้นไปตามทางจาก Oedon Chapel ที่นั่นเองเราจะได้พบกับเวิร์กช็อปของ Healing Church
Ascend to Oedin Chapel. Ascend to Oedon Chapel. From there, you will find the church workshop.
เอาล่ะกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่
Of shame.
Channel The Moof ครับ และนี่คือการสรุปเนื้อเรื่อง Bloodborne episode ที่ สาม จากข้อมูลที่ได้จากเกมมันเรื่องแรกนั้นค่อนข้างจะสำคัญมากๆ นั่นก็คือเรื่องของถ้วยศักดิ์สิทธิ์ Holy Chalice ไอเทมชิ้นนี้จะใช้สำหรับพาเราไปยังสุสานของพระเจ้า ซึ่งที่นี่เองที่น่าจะมีความเชื่อมโยงกับ Holy Medium และ The Great One โดยเมืองที่เกมันพูดถึงก็คือ Old Yharnam นั่นเองครับณประตูทางเข้า Old Yharnam จะมีป้ายเตือนว่าเมืองส่วนนี้ถูกทอดทิ้งมานานแล้ว นักล่าไม่เป็นที่ต้องการที่นี่ เมื่อก้าวเข้าสู่ Old Yharnam เสียงเตือนจาก hunter ผู้ปกป้องที่นี่บอกให้เรากลับไป Old Yharnam ถูกเผาและทอดทิ้งโดยมนุษย์ ตอนนี้ที่นี่เป็นบ้านของสัตว์ร้าย จงหันหลังกลับไปซะก่อนที่นักล่าจะเป็นผู้ถูกล่าซะเอง
You see the warning? Turn back at once. Old Yharnam, burned and abandoned by men, is now home only to beasts. They are of no harm to those alone. Turn back, or the hunter will face the hunt.
เราไม่ฟังคำเตือนแล้วเดินหน้าสู่ส่วนของเมืองที่ไร้มนุษย์ที่ตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยสัตว์ร้าย และเมื่อคำเตือนถูกฝ่าฝืน ผู้เป็นเจ้าของเสียงจึงเปิดฉากสาดกระสุนใส่เราจากหอคอยเบื้องหน้า โดยจากนี้เราจะต้องคอยหลบหลีกไปตามอาคารและเศษซากปรักหักพังเพื่อไปให้ถึง hunter ที่โจมตีเรา
You are a skilled hunter, adept at reversals. But as the rest of us. Which is why I must stop you.
และเมื่อไปถึงชั้นบนของหอคอยเราจะได้พบกับจูรา hunter ที่แยกตัวมาจากกลุ่ม hunter ในสังกัด Healing Church พวกเขาถูกเรียกว่าเป็นพวกนอกรีต และเขาเรียกกลุ่มของตัวเองว่า Powder Keg แรงจูงใจของการแตกแยกน่าจะเริ่มมาจากการเผาทำลาย Old Yharnam โดย Healing Church ในที่สุดจูราจึงกลายเป็นฝ่ายเดียวกับพวกสัตว์ประหลาดนั่นเองครับยังไงก็ตามเราสามารถเป็นมิตรกับจูราได้ด้วย ซึ่งผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดในส่วนนี้ ถ้าคุณผู้ชมสนใจยังไงลองไปหาข้อมูลกันดูนะครับ จากนั้นเราได้เดินทางต่อลึกเข้าไปในซากเมืองร้างที่ถูกเผาและไร้เงาของมนุษย์ ฝ่าเหล่าสัตว์ประหลาดจนในที่สุดเราจะได้พบกับโบสถ์ร้างที่ตั้งอยู่ชั้นใน ซึ่งที่นี่เองที่เป็นที่เก็บรักษาถ้วยศักดิ์สิทธิ์ Holy Chalice เอาไว้ ทว่าการได้มาจะต้องเอาชนะ Blood Starved Beast ให้ได้ซะก่อน อสุรกายกระหายเลือดตนนี้เทคนิคในการสู้คือให้รอตอนที่บอสโจมตีแล้วหลบไปด้านข้างแล้วค่อยตีจากด้านข้าง เพราะส่วนใหญ่บอสจะโจมตีไปด้านหน้า การหลบจึงจับจังหวะได้ไม่ยากครับ แต่ให้ระวังตอนบอสเลือดใกล้หมดด้วย เพราะบอสจะปล่อยพิษออกมารอบตัว ให้ระวังโดนพิษเวลาเข้าไปใกล้ๆ โดยเฉพาะท่าจับ เพราะถ้าโดนพิษเลือดจะลดเร็วมาก ให้เราหาจังหวะตอนที่บอสโจมตีเป็นชุดไปด้านหน้านะครับ หาโอกาสหลบไปด้านข้างหรือด้านหลังให้ได้แล้วค่อยโจมตีครับ เมื่อเราเอาชนะบอสได้ บอสจะ drop ซูเมรุ Chalice ซึ่งถ้วยศักดิ์สิทธิ์นี้เองที่เราตามหา โดยหน้าที่ของมันก็คือเป็นถ้วยพิธีกรรม ซึ่งเอาไว้ใช้ณแท่นหลุมศพภายใน Hunter's Dream เพื่อเปิดทางสู่ดินแดนเขาวงกตใต้ดินที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของสุสานของเทพเจ้า เอาละครับ ย้อนกลับมาสำหรับในส่วนที่สองที่เกมมันได้ให้ข้อมูลกับเราคือเวิร์กช็อปของ Healing Church เราจะกลับไปเริ่มต้นเดินทางที่ Oedon Chapel ณ Cathedral Ward หลังจากสังหารบอส Blood Starved Beast แล้วประตูฝั่งขวาที่เคยปิดตอนนี้ได้เปิดออกแล้ว เดินทางผ่านประตูเข้าไปเราจะพบกับลิฟต์ที่พาไปยังโบสถ์ส่วนที่เคยเป็นเวิร์กช็อปแห่ง Healing Church ซึ่งภายในเวิร์กช็อปนั้นถูกทิ้งร้างเอาไว้และเต็มไปด้วยชาวเมืองที่เฝ้าอยู่ เมื่อเดินทางขึ้นไปเกือบถึงชั้นบนสุดเราจะได้พบกับข้อความท่อนหนึ่งที่เขียนทิ้งเอาไว้ใจความว่า ท้องนภาและจักรวาลนั้นเป็นหนึ่งเดียว The Shore จากนั้นเมื่อเราขึ้นไปถึงชั้นบนสุดทว่าประตูได้ถูกล็อกเอาไว้ เราจึงย้อนกลับมาทางเดิมซึ่งภายในหอคอยเวิร์กช็อปแห่งนี้มีทางลับที่จะพาเราไปยัง Abandoned Old Workshop เวิร์กช็อปโบราณที่ถูกทิ้งร้างที่ซึ่งมีโครงสร้างทางกายภาพในแบบเดียวกับเวิร์กช็อปใน Hunter's Dream เลยก็ว่าได้ ที่นี่เองเราจะได้ของสำคัญ สี่ ชิ้นด้วยกันก็คือ ชิ้นแรกชุดของดอล ชิ้นที่สองกระดูกของ Old Hunter Bone ที่ถูกลืมชื่อ ว่ากันว่าเขาคือศิษย์คนหนึ่งของเกมัน และเป็นผู้ฝึกฝนศาสตร์แห่ง Quickening ซึ่งเป็นเทคนิคเฉพาะของ Hunter กลุ่มแรก ชิ้นที่สามคือ Third Umbilical Cord แปลตามตัวก็คือสายสะดือเส้นที่สาม คำอธิบายบอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งสืบทอดอันยิ่งใหญ่ รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งคือ Cord of the Eye หรือเส้นสายแห่งดวงเนตร ลูกๆของ The Great One ทุกคนมีสิ่งนี้เป็นสารตั้งต้นส่งผ่านไปทางสายสะดือ The Great One ทุกๆตนนั้นสูญเสียทายาท ดังนั้นเขาจึงต้องการหาหญิงสาวที่จะมาอุ้มท้องให้ สายสะดือเส้นที่สามจะช่วยเร่งการเกิดปรากฏการณ์ Pale Moon ซึ่งก็คือการส่งสัญญาณเรียกเหล่า Hunter พร้อมๆกับการเริ่มต้น Hunter's Dream และสุดท้ายคือเครื่องประดับ Small Hair Ornament ซึ่งเครื่องประดับชิ้นนี้ถ้าเราย้อนกลับไปหาดอใน Hunter's Dream เธอจะพูดถึง Hunter มากมายได้บอกกับเธอเรื่องของ Healing Church เรื่องของเหล่าเทพเจ้าและความรักของพวกเขา คำถามคือเทพเจ้ารักและห่วงใยสิ่งที่พระองค์สร้างหรือเปล่า ในทางกลับกันเธอคือตุ๊กตาที่ถูกสร้างโดยมนุษย์ แล้วท่านที่เป็นมนุษย์ล่ะรักฉันหรือเปล่า แน่นอนว่าฉันรักท่าน จากนั้นเราได้ให้เครื่องประดับนี้กับเธอทำให้เธอนั้นปลาบปลื้ม และได้หลั่งน้ำตาตกผลึกเป็น Tear Stone ทว่าตุ๊กตานั้นไม่อาจหลั่งแม้กระทั่งเลือดหรือน้ำตาได้ Tear Stone นั้นจึงเป็นสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นและที่มาของมันคืออะไรกันแน่
What is this? I... I can't remember. Not a thing, only I feel. A yearning, something I never felt before. What's happening to me? <gasps> Tell me, Hunter, could this be joy? Ah.
มาถึงช่วงสุดท้ายของ
Welcome.
episode ที่สามแล้วนะครับ ตัวละครสถานที่ item แล้วก็ความซับซ้อนนี่แทบจะไม่ลดลงเลย เนื้อเรื่องยิ่งเยอะยิ่งข้อมูลเยอะขึ้นเรื่อยๆ เอาละเอาเป็นว่าผมจะสรุปให้คุณผู้ชมฟังทุกๆช่วงท้ายของ episode เช่นเคยนะครับ ตอนที่แล้วเราได้เบาะแสถัดไปเกี่ยวกับความลับและอดีตของเมืองยานัม ยานัมที่เต็มไปด้วยการล่าและสัตว์ร้าย ยานัมที่เกี่ยวข้องกับ Healing Church และการรักษาด้วยเลือด Healing Church ที่มีอดีตเกี่ยวข้องกับสถาบันเบอร์เกนเวิร์ดที่ดันมีนักศึกษาไปค้นพบสุสานของพระเจ้า ที่ในนั้นเองมีผู้ที่เป็นคนกลาง ซึ่งเราเดากันว่าจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับ The Great One ดังนั้นเบาะแสถัดไปคือเราได้ข้อมูลมาว่าเบอร์เกนเวิร์ดนั้นถูกทิ้งร้างเอาไว้ในป่าต้องห้าม ที่จะต้องใช้รหัสผ่านประตูที่ซึ่งถูกปิดตายเอาไว้ ใน episode นี้ผมยังไม่ได้ไปป่าต้องห้าม แต่ได้พยายามหาเบาะแสเพิ่มเติมตามคำแนะนำของเกมัน เกี่ยวกับเมืองที่ถูกเผาและถูกทิ้งร้างเอาไว้ก็คือ Old Yharnam ที่นั่นมีถ้วยศักดิ์สิทธิ์ที่จะเป็นกุญแจสู่สุสานใต้ดิน ที่ซึ่งจากข้อมูลมี item หลายชิ้นบอกเป็นนัยๆว่าสุสานแห่งพระเจ้านั้นเป็นเสมือนเขาวงกตและมีหนทางเดียวที่จะไปได้ก็คือการตามหา Holy Chalice หรือว่าถ้วยศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นกุญแจเบิกทางนั่นเองทีนี้ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งจาก Abandoned Old Workshop ที่สำคัญเลยก็คือไอเทม Third Umbilical Cord ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ The Great One ซึ่งถ้าผมแปลไม่ผิดโดยเฉพาะคำว่า Every Great One คือผมไม่กล้าฟันธงว่าเกมกำลังบอกเราว่า Great One นั้นมีหลายตนหรือเปล่า และทำไมถึงใช้คำว่า One ที่แปลว่าหนึ่งเดียว อันนี้ต้องขออนุญาตและขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ เพราะอาจจะมีการเข้าใจผิดได้ ก็ขอติดประเด็นนี้ไว้ก่อน แต่ยังไงก็ตามที่แน่ๆก็คือ The Great One นั้นต้องการมีทายาทและเขาปรารถนาที่จะได้หญิงอุ้มท้องลูกของเขา โดยสรุปก็คงจะประมาณนี้ครับ episode หน้าจะเป็นยังไงติดตามกันต่อไปนะครับ ยังไงก็ตามขอบพระคุณคุณผู้ชมหลายท่านที่ช่วยแก้ไขเนื้อหาที่ผมทำผิดพลาดไปนะครับ รวมทั้งทุกๆกำลังใจด้วย เอาล่ะ episode นี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่ สวัสดีครับ